สวัสดีค่ะคุณครู เพื่อนๆ วันนี้คาบลูกเสือพวกเราไม่ต้องเข้าเรียนกันดีกว่า ไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ใช่ใช่ อากาศก็ร้อน ใส่ชุดลูกเสือก็อึดอัด เป็นเครื่องแบบอะไรไม่รู้น่าเบื่อ อีกอย่างทำไมต้องเรียนลูกเสือด้วย
พิมพ์ข้อความ นี่ถ่ายชุดแล้ว
นี่พวกเธอ เขาไม่ได้เข้าเรียนลูกเสือก็สบายดีเนาะ ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไม ดูเพื่อนๆกลุ่มนั้นสิ เรียนไปทำไมก็ไม่รู้ อากาศก็ร้อน ยืนก็นาน
เราแต่งหน้ากันเถอะจะได้สวยๆ เพราะคนเราทุกวันนี้ต้องสวยไว้ก่อน
เดี๋ยว
จะได้สวยๆนะ
พวกเธอพวกเธอไปช่วยเพื่อนเราหน่อยสิเพื่อนเราอยู่ๆก็เป็นลม
ได้ได้ช่วยเธอ
ตามเรามา
นักปฐมพยาบาล งานของเราขั้นต้น คือที่จะช่วยคนที่ป่วยกะทันหัน หากใจหยุดเต้นก็นวดแฟน
นี่พวกเธอทำไมฉันถึงได้มานอนที่ห้องพยาบาลเหรอ ก็เราเห็นเธอเป็นลมอยู่กลางสนามเราเลยไปตามเพื่อนพวกนี้มาช่วยเธอนี่แหละ
ขอบคุณนะเพื่อนๆที่ช่วยฉัน
แต่ทำไมเธอได้เป็นลมกลางสนามล่ะบอกพวกเราได้ไหม
เมื่อตอนเย็นฉันไม่ได้ทานข้าวและเมื่อเช้าก็ไม่ได้ทาน เพราะไฟดับถึงเช้า แต่เมื่อวานไฟดับทำไมพวกเธอถึงได้ทานข้าวล่ะ แล้วพวกเธอไปรู้จักวิธีการทำกับข้าวหุงข้าวก่อไฟเป็นได้ยังไง แล้วอีกอย่างเธอรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลได้ยังไง
เรื่องมีอยู่ว่า เฮ้ย
อยู่ว่า
กิจกรรมลูกเสือ ได้ทั้งการปฐมพยาบาล การเอาชีวิตรอด การผูกเงื่อน ความสามัคคี การประกอบอาหาร ความอดทน
พวกเรารู้แล้วเนาะว่าทำไมถึงต้องเรียนลูกเสือ พวกเราไปพบคุณครูกันดีกว่า พวกหนูเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงต้องเรียนลูกเสือ
ครูดีใจนะที่พวกเธอคิดได้แบบนี้ พวกเธอดูภาพนี้สิ ขนาดพระองค์ท่านเป็นถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน พระองค์ยังฉลองพระองค์ด้วยชุดลูกเสือ ชุดลูกเสือเป็นชุดพระราชทาน ไม่ใช่นึกอยากจะแต่งก็แต่ง ผู้ที่สวมชุดลูกเสือจะมีความภาคภูมิใจ เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีระเบียบ มีวินัย มีความกล้าหาญ ดังคติพจน์ของลูกเสือที่ว่า เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ ที่ครูพูดมาทั้งหมดหวังว่าพวกเธอคงจะเข้าใจนะ